ดีเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวสอนเปลี่ยนพื้นหลังสีแบบนี้แบบง่ายๆนะครับใครที่ขายสินค้าออนไลน์แล้วอยากจะแต่งรูปนะครับอย่างผมเนี่ยขายตัวปัตเตอร์เลียนนะครับเอาไว้ตัดผมตัดหนวดเฮ้ยตัวนี้ตัดดีนะครับถ้าอยากซื้อก็ผมแปะในตะกร้าไว้นะครับเข้าไปสั่งได้นะอ่ะแอปที่เราจะใช้นะครับเราจะใช้ PicsArt นะครับ PicsArt หน้าตาแบบนี้เดี๋ยวเปิดเลยครับเปิดมานะครับเราไปเลือกรูปเมื่อกี้มาเลยนะครับตรงนี้บวกแล้วก็เลือกรูปเลยนะครับเลือกรูปได้เลยเปิดรูปมาเลยนะครับแต่ต้องบอกว่าโฆษณาเขาจะขึ้นเรื่อยๆนะครับใช้ของฟรีก็ต้องทำใจนะครับทีนี้เรามาด้านล่างนะครับคำสั่งเอฟเฟกต์นะครับกดเข้าไปนะฮะแล้วก็ไปที่สีนะครับตรงนี้เราเลื่อนมาคำว่าสีนะครับแล้วก็ไปที่สีเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆกดเข้าไปจึ๊กนะครับทีนี้มันก็จะมีหลอดสีมาให้เราดูดสีนะครับเราก็เลื่อนมาตรงสีที่เราจะเปลี่ยนก็คือสีเหลืองนะครับแล้วก็กดแล้วก็ปล่อยหนึ่งทีปุ๊บมันก็จะดูดสีมาให้เราแต่ว่าตรงนี้มันยังไม่เนียนนะครับเพื่อนๆก็สามารถปรับสีได้เลยนะครับอ่าปรับปุ๊บนี่ผมจะปรับไอ้ตัวเนี้ยครับไอ้ตัวต่ำสุดหิ้วต่ำสุดนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะหน้าเราจะเป็นสีฟ้าแล้วอันนี้ปุ๊บกลับมาอ่ะสีปกติแล้วทีนี้เราก็ค่อยมาปรับสีตรงอื่นนะครับปรับสีด้านบนเห็นไหมครับด้านบนก็ปรับได้เห็นไหมถ้าเลือกโทนที่ใกล้เคียงกับเหลืองนะครับมันก็จะเนียนนะครับนี่เห็นไหมแดงก็ได้ชมพูก็ดีนะครับเอาชมพูแล้วกันเนี่ยครับเนียนๆเลยทุกคนลองไปเล่นดูนะครับอ่าถ้ามันไม่เนียนอย่างขอบแบบนี้ก็ค่อยๆปรับเห็นไหมลองปรับดูโอเควิธีเซฟก็กดนำไปใช้นะครับอ่าแล้วกดถัดไปถัดไปแล้วก็บันทึกดูโฆษณาจบนะครับลองเอาไปเล่นดูนะครับอ่าสินค้าอยู่ในตะกร้านะใครอยากไปลองตัดผมนะครับเพื่อนๆนะครับที่ดูผ่านช่องทาง YouTube นะครับผมก็ขอฝากนะครับประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับใครที่อยาก support อยากจะสนับสนุนกันนะครับก็สามารถเข้ามานะครับกดนะครับสินค้าลิงก์ Affiliate ที่ผมไปแจมกับเขานะครับวิธีดูก็เพื่อนๆก็ดูคลิปผมอันไหนก็ได้นะครับอย่างอันนี้ก็จะเป็น YouTube Short นะครับผมก็จะแปะไว้ที่คำอธิบาย description หรือว่าคอมเมนต์นะครับอย่างตัวนี้ครับ description จะอยู่ตรงนี้นะครับไปที่สามจุดนะครับแล้วก็ไปที่คำอธิบายนะครับก็จะเจอลิงก์นะครับ Affiliate ที่ผมไปแจมกับเขานะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปนะฮะลิงก์อันไหนก็ได้นะครับเข้าไปสั่งสินค้านะครับอย่างอันนี้ก็จะมี Shopee Lazada นะครับเก็บคูปองนะครับก็จะมีพวกหมวดหมู่บ้านอสังหาสินเชื่อนะครับใครหาอยู่ว่ายินดีเลยครับกดเข้าไปสมัครได้เลยแล้วก็จะมีบัตรเครดิตนะครับเพื่อนๆคนไหนที่มองหาบัตรเครดิตเอาไว้ใช้ยามจำเป็นนะครับสามารถกดลิงก์เข้าไปแล้วก็กรอกข้อมูลสมัครได้เลยนะครับมีอุปกรณ์กีฬาด้วยสินค้า ไอ ที นะครับประกันรถก็มีนะ แล้วก็พวกหนังสือก็มีนะครับ ร้าน ซี เอ็ด ใครชอบอ่านหนังสือก็ฝากด้วยนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดี บ๊ายบาย เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องของผมง่ายๆนะครับ เพียงแค่กดลิงก์ที่ผมแปะให้นะครับ เข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านเครือข่ายเว็บไซต์พันธมิตรของผมนะครับ